สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดหนังสือ เล่มแปดพันนะครับ เล่มนี้ครับ เป็นหนังสือจากสมาคมครับ เล่มใหญ่มากครับ เห็นเนื้อชัดเจนมากครับ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังแม่พิมพ์ที่สองนะครับ เนื้อสมเด็จวัดระฆัง มวลสารหลักจะทำจากปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อจะขาวนวลครับ แต่หนึกนุ่มครับ เพราะส่วนมากจะลงรักน้ำเกลี้ยงครับ หรือยางไม้เก่านั่นเองครับ พระไม่โดนใช้เนื้อจะขาวครับ ถ้าโดนใช้โดนไอเหงื่อ เนื้อจะออกขาวอมเหลืองครับ พระจะมีมวลสารครับ เป็นก้อนผงพุทธคุณครับ บางก็เรียกเม็ดพระธาตุครับ พระที่ผ่านการลงรักจะแตกลายงาครับ การแตกลายงาอย่างเป็นธรรมชาติครับ ตรงนี้หลังจะปีครับ ปีนิยมครับ งดงามมากครับ พระไม่โดนใช้ครับ สวยเดิมๆนอนลัง